สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงไปตรงมานะครับในช่วงของตรงประเด็น กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับสำหรับวันที่ 5 เดือนตุลาคม 2564 กับประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นที่วิเคราะห์ของหลายๆฝ่าย นะในทางการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปรับครม.หรือไม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็ออกมายืนยันว่า จะไม่มีการปรับครม.ประวิตรก็จะใช้ท่าทีบอกว่าโอ้ยบอกว่าไม่ปรับก็ไม่ปรับสิอันนี้คือสไตล์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในซีกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยืนยันว่าไม่มีการปรับ แต่คำถามสังคมก็ยังเกิดขึ้นเสมอนะครับว่าคำพูดของประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเชื่อถือได้หรือไม่ แล้วถ้าไม่ปรับครม.แล้วเนี่ยนะครับความเสียหายมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เพียงใด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเอาป้อมไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับ สังคมเขามองว่าแหมนะครับมันน่าเกลียดเสียเหลือเกินเนาะ นะถึงขั้นทุลักทุเล ตอบแทนกัน กลัวเสียหน้า นะที่ปลดธรรมนัสกลางอากาศ ถึงขั้นยอมเอาตำแหน่งประวิตรวงษ์สุวรรณไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร อันนี้สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะจริงๆนะครับ มันก็จริงที่เขาว่านะ <laughs> ไม่ได้แปลว่าไม่จริงคือจริงอย่างที่เขาว่าครับ การไม่มีรัฐมนตรีช่วยสองกระทรวงที่ปลดนฤมลกับ ธรรมนัสเนี่ยนะ จนกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ออกมาโวย บอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไปใช้อำนาจ นะให้ประวิตรไปดู หน้าที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแทนธรรมนัสเนี่ยนะ มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย มันไม่มีอำนาจ แต่ปรากฏว่าประชาธิปัตย์ก็เงียบฉี่หลังจากออกมาพูดแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่เห็นกระตุ้นไม่เห็นกระเตื้องไม่เห็นจิ้มไม่เห็นทิ่มอะไรสักอย่างเลย นะแต่ที่แน่ๆผมมองว่า ถ้าไม่ปรับครม.เนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พูดไปงั้นแหละคอยดูครับ จำได้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาจ่ายเงินชดเชยจ่ายเงินอะไรต่อมีอะไรแม้กระทั่งการเลือกตั้งแกก็จะกลับคำไปตามสถานการณ์ของแก วันนี้บอกว่าไม่ปรับไม่ปรับคอยดูครับ ประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าประยุทธ์ไปเห็นมาปรึกษาว่าจะปรับ ได้ไหมล่ะ แต่ความจริงก็คือว่า ยังไงก็มีปรับมาถ้าไม่ยุบสภาเสียก่อน ถ้าไม่ปรับคือยุบสภา นะถ้ายุบสภาก็คือไม่ปรับ ไม่ปรับมีสองกรณีละครับปรับแล้วเกรงว่ามันจะน่าเกลียด เนื่องจากว่าประชาธิปัตย์กำลังโวยอยู่ว่าเฮ้ยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะมันเป็นของประชาธิปัตย์เขานะรัฐมนตรีว่าการเป็นกระทรวงเกษตรแต่เป็นของประชาธิปัตย์ คุณจะเอาตำแหน่งนี้ไปให้คนอื่นได้อย่างไรประยุทธ์ก็เลยกลัวเสียฟอร์มกลัวเสียหน้าหรือกลัวจะเสียเหลี่ยมหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะกักไว้อะนะไม่อยากจะให้ก็อาศัยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ไปดูแลแทนกันแล้วกัน นะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแทนกันแล้วกัน อันนี้คือถามว่า ผลดีผลเสีย จะตกกับประชาชนหรือไม่ อันแน่นอนละครับไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็อาจจะประหยัดเงินเดือนไป2ตำแหน่งครับ นะ ประหยัดตำแหน่งไป2ตำแหน่งก็คือเงินเดือนนั่นแหละครับก็หลายแสนอยู่ นะก็หลายแสนอยู่ แล้วก็ ถามว่าเอ้าแล้วประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจะไปดูในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรจะได้ผลหรือ อันนี้คือตัวปัญหา นะสรุปแล้วเนี่ย4กรมของกระทรวงเกษตรเนี่ยประวิตรไปดูแลเนี่ย ไปดูแลเรื่องอะไร ไปดูแลยังไง มีเวลาไปดูแลหรือว่าสุดท้ายก็ใช้ธรรมนัสหรือนฤมลไปดูแลเหมือนเดิมหรือยังไง แล้วตอนเนี้ยน้ำท่วม นะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกร ขายของไม่ได้สินค้าไม่ดีน้ำมันท่วม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรโดยประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยจะดูอะไรเลยบ้าง อันนี้คือคำถามประชาชนนะครับ นะบอกว่าการไม่ปรับครม.ไม่เป็นไรรัฐมนตรีว่าการก็ดูแลได้เอามันดูแลได้ไงอ่ะก็เอาประวิตรเป็นรองนายก เอารองนายกไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยนะ ไปทำหน้าที่แทนเนี่ยมันไม่ได้ โดยหลักแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปล้วงลูกประชาธิปัตย์มากที่เดี๋ยวเขาก็ถอนตัวหรอก <laughs> แต่ตายทั้งตายประชาธิปัตย์ไม่มีถอนตัวนะครับประชาธิปัตย์ไม่มีถอนตัวฮะ รับรอง 100% ครับ หลายคนก็บอกว่าแหมกำลังสนุกสนานงบประมาณกำลังจะออกประมาณนี่แหละครับ นะอีกไม่นานนี่แหละนะต้นปีงบประมาณปี65ก็เอามาใช้กันแล้วทำไมประชาธิปัตย์จะต้องไปลาออกล่ะ ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงจะต้องไปถอนตัวล่ะไม่มี นะแม้ว่าประยุทธ์จะข้ามหน้าข้ามตาแม้ว่าประยุทธ์จะเคาะกระบาลเคาะศีรษะ <laughs> ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีโอกาสที่จะถอนตัวได้ครับ นะอันนี้คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่นะครับ ผมบอกว่ายังไงประยุทธ์จันทร์โอชาก็ปรับครม.แน่นอนไม่ต้องห่วง นะแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาใด ส่วนการยุบสภานั้น นะวันนี้ เราก็ยังติดตามอยู่ว่าประยุทธ์ทูลเกล้า นะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วหรือยัง และทำไมถึงช้านัก และทำไมถึงช้านักกรณีที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากบัตร1ใบเป็นบัตร2ใบ กระแสหลายกระแสก็ยังบอกนะครับประยุทธ์จริงๆแล้วลึกๆอยากได้ใบเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะลากเวลาอะไรก็ได้ขอให้เป็นวันสุดท้ายอย่างเดียว นะ กฎหมายกำหนดให้ทูลเกล้าภายในกี่วันภายใน20วันก็ขอให้ทุกอย่างขอให้เป็นช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือไม่นะครับ นั้นประเด็นวันนี้การปรับครม.หรือไม่ปรับครม.นั้นนะครับอยู่ที่การมองครับ นะถ้าเอาประวิตรวงษ์สุวรรณไปคุม4กรม หรือถ้าเอาพรรคประชาธิปัตย์ไปคุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรด้วยรวมถึงรัฐมนตรีช่วยด้วย ก็ดูผลงานที่ผ่านมากันแล้วกันครับว่า ได้ช่วยเหลือเกษตรกรอะไรได้บ้างในกระทรวงเกษตร ผลงานพรรคประชาธิปัตย์มีหรือไม่ครับ วันนี้สินค้าแพงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปดูอะไรบ้าง เนี่ยน้ำท่วมสินค้าก็แพง น้ำมันนี่แพงฉี่เลย นะเห็นบอกว่ารัฐบาลจะมีมาตรการในการอะไรนะ เขาเรียกว่ากำหนดเพดานนะ ดีเซลไม่ให้เกิน30 บาทเนี่ยนะ แก๊สก็จะขึ้น ของก็แพง น้ำมันแพงทุกอย่างขึ้นหมด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้ผมยังไม่เห็นผลงานอะไรสักอย่างในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของพรรคประชาธิปัตย์นะยังมองไม่เห็นจริงๆนะครับไปมัวแต่ขายอะไรอยู่ล่ะครับ <laughs> ไปมัวแต่ขายอะไรอยู่ฮะ ประชาชนก็เดือดร้อนมากนะครับ นะเรื่องสินค้าแพงแล้วเอาของไปขายก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปขาย ขายในคนในประเทศแต่ที่เศรษฐกิจไม่ดีของมันจะถูกกลับกลายเป็นว่าของแพงยิ่งขึ้น นะครับวันนี้ขอมาติงแบบสั้นๆครับเรื่องการปรับครม.ติงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าการเอาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนั้น แม่เอาพี่ใหญ่ไปใช้งานประเภทเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยมันน่าเกลียดไปนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ อย่าไปหวงมากนัก นะอย่าไปหวงไม่มากนักในโควต้าของตนเองและยังไงผมว่าสุดท้ายคอยดูนะครับถมน้ำลายรดหน้าตัวเองฮะ ปรับครม.ยังไงก็ปรับ นะยังไงก็ปรับ คนภายในเขาบอกอยู่ มีคนกระซิบอยู่ว่าประยุทธ์ปรับแน่ครับ จะปรึกษาประวิตรหรือไม่ด้วยซ้ำไปนะครับงานนี้แต่ถ้าไม่ปรึกษาประวิตรแบบปลดธรรมนัสแล้วก็งานนี้พังยับ ไม่นานยุบสภาครับ เอาละครับวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเพียงสั้นๆพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ชมเป็นแฟนๆรายการนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ